บทที่ 1 ปฏิบัติการสายลับจิ๋ว หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องการอ่านเขียนคำควรรู้คู่ความหมาย จุดประสงค์ของการเรียนรู้ 1. นักเรียนอ่านคำศัพท์ยากได้ถูกต้อง 2. นักเรียนบอกความหมายของคำในบทเรียนได้ 3. นักเรียนใช้คำได้ถูกต้องตามบริบท และ 4. นักเรียนมีมารยาทในการอ่าน นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ บทนี้ชี้ให้เห็น ทำงานเป็นย่อมเกิดผล คำสุภาพจับใจคน มีหรือจนคนเหมือนกัน ทบทวนอักษรไทย เสียงสระใดจำให้มั่น วรรณยุกต์ล้วนสำคัญ ห้าเสียงนั้นดั่งดนตรี สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ พบกับคุณ Kru Piyaporn นะคะ ในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อเรื่องกันนะคะ นักเรียนต้องมารู้จักคำศัพท์นะคะ ในบทเรียนก่อนนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะได้อ่านเนื้อเรื่องนะคะเรามาเริ่มกันเลย นักเรียนเปิดหน้าที่ 8 แล้วอ่านตามคุณครูนะคะ อ่านเพิ่มเติมความหมาย กติกา หมายถึง ข้อตกลง ข้อบังคับ กระจ้อยร่อย หมายถึง เล็ก นิด เล็กๆ กระตือรือร้น หมายถึง รีบเร่ง มีใจฝักใฝ่ กรู หมายถึง อาการที่ไปพร้อมๆกันโดยเร็ว เช่น วิ่งกรูเข้าใส่ฝ่ายตรงข้าม จ๊อกแจ๊ก หมายถึง เสียงของคนทั้งกลุ่มที่ต่างคนต่างพูดกันจนฟังไม่ได้ศัพท์ ฉันเพล หมายถึง กินอาหารกลางวัน ใช้สำหรับพระสงฆ์ ชะงัก หมายถึง หยุดทันทีในขณะที่ทำอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ นักมายากล หมายถึง นักเล่นกล ปฏิบัติการ หมายถึง ทำงานตามหน้าที่ ปฏิเสธ หมายถึง ไม่รับ ไม่ยอมรับ ต่อไปเปิดหน้าที่ 9 ค่ะ มารยาท หมายถึง กริยาวาจาที่สุภาพเรียบร้อย ถูกกาลเทศะ ล้มคะมำ หมายถึง ล้มพุ่งถลาไปเพราะสะดุด วิธีการ หมายถึง วิธีปฏิบัติตามหลักการเป็นขั้นตอน วินัย หมายถึง ระเบียบแบบแผนข้อบังคับ ข้อปฏิบัติ สมาชิก หมายถึง ผู้มีสิทธิและมีส่วนร่วมในกลุ่มเดียวกัน สรุป หมายถึง ย่อเอาเฉพาะใจความสำคัญของเรื่องเป็นประเด็นประเด็นไป เช่น สรุปข้อตกลง สามัคคี หมายถึง ความพร้อมเพรียง สายลับ หมายถึง ผู้เข้าไปสืบความลับ สำเร็จ หมายถึง เสร็จ ถึง บรรลุ และคำสุดท้ายนะคะ สู้ยิบตา หมายถึง สู้จนถึงที่สุด สู้ไม่ถอย เรามาฝึกอ่านประโยคกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านนำแล้วให้นักเรียนอ่านตาม อย่าลืมชี้ตามด้วยนะคะ อ่านประโยค สามัคคีคือพลัง มารยาทดีเป็นศรีแก่ผู้ปฏิบัติ สมาชิกกลุ่มมดแดงมีน้ำใจต่อกลุ่มมดดำ นักกีฬาต้องปฏิบัติตามกติกาอย่างเคร่งครัด การมีวินัยในตนเองทำให้เราทำงานได้สำเร็จ เราต้องกล้าปฏิเสธเมื่อถูกชักชวนไปในทางที่ไม่ดี การวางแผนปฏิบัติการล่วงหน้าทำให้งานสำเร็จด้วยดี สายลับจิ๋วประชุมลับเพื่อวางแผนติดตามสุนัขที่หายไป ก่อนที่เราจะไปอ่านเนื้อเรื่องสนุกๆกันนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่ามารยาทในการอ่านที่ดีมีอะไรบ้าง เก่งมากค่ะ นักเรียนหลายคนตอบถูกนะคะ มารยาทในการอ่านที่ดีข้อที่ 1 ไม่ควรอ่านหนังสือเสียงดังรบกวนผู้อื่น 2. ถ้าหากเห็นหนังสือฉีกขาดหรือชำรุดรีบซ่อมแซมให้เรียบร้อยทันที 3. เมื่ออ่านหนังสือเสร็จเรียบร้อย ควรนำเก็บเข้าที่เดิม 4. ไม่ควรพับมุมหรือฉีกหนังสือ 5. เมื่อเลิกอ่านหนังสือแล้ว ไม่ควรเปิดหนังสือกลางหรือคว่ำทิ้งไว้เด็ดขาดนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นักเรียนทราบมารยาทที่ดีในการอ่านแล้ว นักเรียนพร้อมที่จะไปอ่านเนื้อเรื่องกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ ในเขตลานวัดที่สงบร่มรื่น เด็กๆทั้งชายและหญิงกลุ่มหนึ่งประมาณ10 คน นั่งรวมกันบนพื้นหญ้า ต่างส่งเสียงพูดคุยกันจ๊อกแจ๊ก จนกระทั่งมีเด็กชายและเด็กหญิงท่าทางเป็นหัวหน้าเดินเข้ามา ทุกคนทำความเคารพหัวหน้าหนุ่ยหัวหน้าเปีย ทั้งหมดยืนตรงคำนับหนึ่งครั้ง ก่อนจะแยกนั่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มมดแดงและกลุ่มมดดำ สวัสดีสมาชิกสายลับจิ๋วทุกคน หนูติ๊ตี่บ้านอยู่ท้ายซอย มาขอให้เราตามหาหมาจุดผูกโบสีชมพู มันหายไปตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น ตอนนี้หนูติ๊ตี่ร้องไห้ขี้มูกโป่งแล้ว หัวหน้าหนุ่ยกล่าว ทุกคนล้วนแต่แสดงความเห็นใจหนูติ๊ตี่ เสียงดังเซ็งแซ่ เอาละทุกคนแยกย้ายกันปฏิบัติงาน แล้วมาเจอกันหลังพระฉันเพล ฉันจะไปกับกลุ่มมดดำนะ หัวหน้าหนุ่ยไปกับกลุ่มมดแดงดีไหม หัวหน้าเปียออกความคิดเห็น สมาชิกกลุ่มมดแดงและกลุ่มมดดำแยกย้ายกันไปวางแผนก่อนปฏิบัติการ มาดูกลุ่มมดแดงร่วมกันวางแผนทำงาน ยกมือเพื่อขอแสดงความคิดเห็น ไม่ส่งเสียงดัง นั่งฟังเมื่อมีคนอื่นพูด จดบันทึกข้อความ สรุปข้อตกลง ทบทวนจนเข้าใจ แล้วสายลับตัวจิ๋วก็แยกย้ายกันไปเป็นคู่ๆ มาดูกลุ่มมดดำ ทุกคนล้วนมีท่าทางกระฉับกระเฉง กระตือรือร้นที่จะปฏิบัติงานได้ทันที ถ้าไม่ติดกติกาของกลุ่มสายลับที่ต้องวางแผนก่อน ทุกคนส่งเสียงดังกลบความคิดเห็นคนอื่น ต่างคนต่างพูด บางคนก็พยักหน้าหรือส่ายหน้า โดยที่ไม่รู้ว่ารับหรือปฏิเสธความคิดเห็นของใคร ต่อจากนั้นสายลับกลุ่มนี้ต่างแยกกันไปเป็นกลุ่ม คู่ และเดี่ยว แล้วแต่สมัครใจ กลุ่มไหนหนอจะปฏิบัติได้สำเร็จ สายลับกลุ่มมดแดงคู่หนึ่ง ตรงไปบ้านน้าหวานคนสวย น้าหวานเป็นนักร้องที่ร้านอาหารใหญ่มีชื่อ น้าหวานกลับบ้านดึกมาก โดยมีน้าชัยสามีเป็นคนไปรับ บางทีน้าหวานอาจเห็นอะไรบ้างระหว่างทางตอนกลับบ้าน สวัสดีครับน้าหวาน รบกวนน้าหวานหน่อยนะครับ เมื่อคืนตอนน้าหวานกลับบ้าน น้าหวานเห็นหมาจุดผูกโบสีชมพูบ้างหรือเปล่าครับ น้าไม่เห็นหรอกนะ แต่น้าได้ยินเสียงหมาร้อง แล้วมีคนกลุ่มหนึ่งมุงดูอะไรก็ไม่รู้ ตรงแถวที่ทิ้งขยะโน่นแน่ ขอบคุณครับน้าหวาน สายลับมดแดงได้เรื่องขึ้นมาบ้างแล้ว เสียงเขย่าประตูและเสียงเด็กดังเอะอะทำให้ลุงใหญ่นักมายากลซึ่งกำลังซ้อมรับและโยนลูกเหล็ก4ลูกพร้อมๆกันตกใจหันมามองตามเสียงลูกเหล็กเลยตกใส่เท้าโอ๊ยลุงใหญ่ร้องลั่น มีอะไรกันลุงใหญ่เดินขโยกเขยกออกมาเปิดประตูหน้าตาบอกความเจ็บปวด กลุ่มมดดำถามด้วยเสียงห้วนๆลุงลุงเห็นหมาจุดผูกโบสีชมพูบ้างไหม มันมาแถวบ้านลุงหรือเปล่า ไม่รู้ไม่เห็นไปไกลๆเลยเด็กพวกนี้ไม่มีมารยาทลุงใหญ่ปิดประตูเสียงดังสนั่น สายลับมดดำอีกกลุ่มหนึ่ง เร่งรีบจะเข้าไปหาข่าวในตลาดต่างคนต่างแย่งเดินแซงกันเพราะกลัวว่าถ้าช้าจะทำให้อดได้ข่าว สายลับคนหนึ่งเดินไม่ระวังเลยสะดุดก้อนหินล้มคะมำลงไป ในกระจาดขนมของยายแจ่ม ทำให้ห่อขนมกล้วยขนมตาลขนมสอดไส้ ตกกระจายเกลื่อนกลาด ป้าแจ่มยังไม่ทันหายตกใจ สายลับมดดำยกมือไหว้อย่างรวดเร็วแล้วพากันวิ่งหนีไป ป้าแจ่มอ้าปากค้าง ป้าแจ่มขาเดี๋ยวหนูช่วยเก็บให้นะคะสายลับมดแดงสองคนเดินมาพอดีจึงเข้ามาช่วยเก็บขนมใส่กระจาดจนเรียบร้อย นี่แน่หนูเอาขนมไปกินขอบใจนะจ๊ะที่มาช่วยป้า ป้าแจ่มหยิบขนมใส่ถุงส่งให้พวกเด็กๆขอบพระคุณค่ะ หนูฝากไว้ก่อนนะคะจะต้องรีบไปตามหาหมาจุดของเพื่อนมันหายไปค่ะ หมาจุดที่ผูกโบสีชมพูหรือเปล่าใช่ค่ะ โถเอ้ยมันอยู่ที่บ้านป้าเมื่อวานนี้พวกหลานๆของป้าไปเจอมันตกลงไปในถังขยะตัวสกปรกมอมแมมเลยจับมันอาบน้ำแล้วเลี้ยงไว้ก่อนนี่เขาก็กำลังออกตามหาเจ้าของอยู่นะ กลุ่มมดแดงทำงานสำเร็จ ได้ทั้งหมาจุดผูกโบสีชมพูไปคืนหนูติ๊ตีและได้ขนมถุงใหญ่แบ่งให้กลุ่มมดดำรับประทานร่วมกันโดยไม่มีการเยาะเย้ยหรืออิจฉาซึ่งกันและกันทั้งนี้เพราะสายลับจิ๋วทุกคนปฏิบัติการกันอย่างเต็มที่เพียงแต่วิธีการเท่านั้นที่ไม่เหมือนกัน บทอ่านเสริม วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาทำความรู้จักกับมดสองชนิดที่นักเรียนพบเห็นกันอยู่บ่อยๆนะคะนั่นก็คือมดดำและมดแดง นักเรียนชี้แล้วอ่านตามคุณครูนะคะ มดดำ มีสีดำเป็นมันตลอดทั้งตัว ลำตัวยาวประมาณ 4-6 มิลลิเมตรทำรังอยู่บนต้นไม้โดยเฉพาะตามซอกของต้นไม้ใบไม้และผลไม้ต่างๆ เมื่อมันถูกจับต้องจะส่งกลิ่นเหม็นฉุนออกมาป้องกันตัว มดแดง มีสีส้มหรือน้ำตาลปนแดงตลอดทั้งตัว รวมทั้งหนวดและขา ตาเล็กสีน้ำตาลแก่ ลำตัวยาวประมาณ 1 เซนติเมตร ทำรังอยู่ตามกิ่งไม้ โดยใช้ใบไม้มาห่อกันเข้า เวลาถูกรบกวนจะป้องกันตัวโดยปล่อยกรดออกมาแล้วกัดทำให้เกิดอาการแสบร้อน มดเอ๋ยมดน้อย กระจ้อยร่อยน่ารักเป็นนักหนา รวมกำลังประสานงานไม่พูดจา พอเจอหน้าหยุดชะงักทักทายพลัน สามัคคีรวมใจไม่ย่นย่อ มีวินัยใจคอล้วนแข็งขัน ใครบังอาจมุ่งร้ายทำลายมัน ต่างกรูกันสู้ยิบตาพร้อมหน้าเอ่ย เอาละค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้อ่านเนื้อเรื่องในบทเรียนเรียบร้อยแล้วนั้น นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านด้วยนะคะ การบ้านวันนี้แบบฝึกหัดในหนังสือทักษะภาษาในหน้าที่ 1 ถึงหน้าที่ 4 อย่าลืมเขียนด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดให้เรียบร้อยสวยงามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย